สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่พูดออฟฟิศค่ะ
왜 이리 내
สวัสดีตอนเช้านะคะ
헷 갈리게
ตอนนี้บรรยากาศภายในห้างนะคะตอน 10 โมงห้างเปิดนะจ๊ะให้ดู
나 혼자 고 나 혼자 사랑을 하 고 시 간이 흘 러갈 수 록
ในทางเดินในออฟฟิศนะคะก็บรรยากาศห้างเปิดค่ะฮัลโหล
가는 사랑이 아파 꼭
นี่ค่ะนะคะภายในห้างอันนี้ก่อนห้างเปิดนะคะประมาณ 9 โมงมา
꼭 감 춰 서 내 마 음 을 흔들 까
ทำงานเร็วกว่ากำหนดนะคะ
꼭 숨겨서 애태 우 기만 할까 알 면서 모 른 척
บรรยากาศในร้านมีไฟสีนะคะ เบาๆ ห้างเปิด
네 맘 숨 기 는 거 야.
10 โมงแล้วก็ คนจะปิดประมาณ 2 ทุ่มนะคะอันนี้ละกัน2 ทุ่มค่ะแต่ว่าปิด4 ทุ่มนะคะเพื่อนคนไหนมาก็มา say hello กันได้เนาะ โอเคถึงร้านแล้วค่ะเดี๋ยวดูกันนะคะแต่ไม่มีใครเปิดร้านเลยเพราะนี่มาเร็วกว่าน้องๆเขามีในร้านนะคะคุณภาพสาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ใหญ่ไหมเอ่ยเป็นสาขาย่อยนะคะ มีสวยไหมใหญ่เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายค่ะ จุ๊บ